กางเกงยีนต้องการเก็บเอวเข้า 1.5 นิ้ว มีขั้นตอนในการทำยังไงบ้าง มาดูคลิปนี้กันค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ มาดูหน้าตาของกางเกงก่อนเนาะ คือกางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงยีนที่อันนะคะเพิ่งจะเคยเจอแบบนี้ค่ะ เป็นแบบแรกนะคะ ถึงแม้ว่าโครงสร้างทุกๆอย่างค่ะจะเหมือนกันกับกางเกงยีนทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตรงบริเวณแถบอะค่ะ ตรงแถบตรงเนี้ย ที่เป็นเส้นนะคะ คือเขาอะจะเดินเส้นเย็บมานะคะ เป็นการแต่งเส้นเนาะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะเดินเส้นมาเนี่ยทั้งหมด4เส้น แล้วก็พับทบนะคะ หนามากๆเลย ตรงช่วงนี้นะคะ และในส่วนของด้านข้างค่ะ ก็มีการแบบเดินเส้นเย็บนะคะ เพื่อแต่งเส้นด้านข้างเหมือนกัน4เส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีการแบบ ตีเส้นนะคะ เหมือนกัน แต่ว่าเส้นนะคะ จะไม่ได้เท่ากันกับด้านข้างทั้งสองข้าง ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะเก็บเข้าเนี่ย คือเก็บเข้าเอวอยู่ที่ 1.5 นะคะ มันไม่ได้เยอะก็จริงเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราเก็บเนี่ย เราก็ควรจะเก็บยังไงก็ได้ค่ะ ให้พวกเนี้ยค่ะ สิ่งต่างๆที่ได้แนะนำไปเนี่ย ให้มันอยู่ตามแบบของเดิม คือมันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ งานจะออกมาสวย ตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่อันนะคะ แก้ไขงานให้ลูกค้าเนี่ย อันก็จะมีเก็บอยู่นะคะ อยู่3แบบ คือเก็บจากกลางหลังตรงนี้นะคะ เก็บจากกลางหลัง แต่เวลาที่เราเก็บจากกลางหลังตรงนี้ค่ะ แนวเส้นของตรงนี้จากของเดิมที่ เขาอะค่ะเดินเส้นเย็บมา แล้วก็มันจะมีความซีดๆใช่ไหมคะ ของแถบตรงนี้ ถ้าเกิดเราค่ะเก็บจากกลางหลังไปไอ้แถบตรงนี้รอยซีดๆนะคะ ก็จะหายไปด้วยนะคะ มันอาจจะไม่สวย หรือว่าเก็บจากด้านข้างนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเก็บเข้าแบบนี้ ในการเก็บเข้าแบบนี้ค่ะ มันจะใช้ได้กับกางเกงที่มันไม่ได้แบบเดินเส้นเย็บมาเป็นแต่งเส้น4เส้นแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะเก็บตรงนี้เข้าไปไอแนวเส้นตรงนี้มันก็จะหายไปนะคะ ความซีดของขอบตรงนี้ก็จะหายไปด้วยมันจะไม่สวย ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเก็บเนี่ย ตัวนี้นะคะ มันก็จะเก็บแบบไม่ได้เหมือนกันกับตัวอื่นเนาะ อีกแบบนึงค่ะ ก็คือจะเก็บจากเกล็ดนะคะ ยาวลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ อันจะให้แบบนักเรียนนะคะ หรือว่างานที่อันทำให้ลูกค้านะคะ อันจะตีเกล็ดลงมาแบบนี้เลย ปากกระเป๋าเนี่ยค่ะ ตรงปลายแหลมของเกล็ดตรงนี้มันจะเข้ามาข้างในปากกระเป๋าเลย คือมันจะหายเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ เนื่องจากว่า ตรงนี้ค่ะ แนวเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็แถบตรงนี้คือหนามากๆเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะตีเกล็ดได้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ ว่าเราจะแก้ไขแบบไหน คืออันต้องอธิบายแบบนี้เนาะว่าเวลาที่อันนะคะจะแก้ไขงานเนี่ย อันนะคะจะสอนนักเรียนเนาะในการวิเคราะห์งานก่อนว่าเราจะแก้ไขแบบไหน เราจะไม่ได้บอกเลยว่าจะแก้แบบนี้เลยนะ เพราะว่าแต่ละตัวนะคะ โครงสร้างแพทเทิร์นมันไม่เหมือนกัน เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ แล้วก็จะต้องรู้ว่าเราจะแก้แบบไหนงานถึงจะออกมาสวยนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องการเก็บเข้าอยู่ที่ 1.5 ใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะเก็บเนี่ย เราจะไม่ได้เก็บแบบรวบจากเอวนะคะ ลงมาแบบยาวๆแบบนี้เลยไม่ใช่งานมันจะเสียทรง เวลาที่จะแก้ค่ะ เราจะแก้ตามโครงสร้างแพทเทิร์นเดิม ตัวนี้นะคะ ลองสังเกตดู เขาจะมีขอบเอวนะคะ เป็นส่วน pattern 1ชิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวกางเกงค่ะ pattern อีก1ชิ้น ในการแก้เราก็จะแก้แยกนะคะ ตัวนี้เนาะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำค่ะ ก็คือของเดิมเนี่ยเขาจะมีหูใช่ไหมคะ หูตรงนี้อยู่ ก็ให้เลาะหูนะคะ แล้วก็เลาะค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ ขอบเอวตรงนี้เลย แล้วก็เลาะออก ตรงนี้เนาะ ส่วนนี้ค่ะ เลาะออกเลย พอหลังจากเลาะออกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาทำการแก้ไขส่วนของด้านบนที่เป็นเก็บเอวก่อน ตรงนี้นะคะ ต่อจากนั้นน่ะ เราก็ หูตรงนี้ใช่ไหมคะ พอเลาะตรงนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่เราจะเก็บทรงเนาะ ให้เลาะหูตรงนี้ค่ะออกไปเลยอะ เลาะหูตรงนี้ออกไปเลย พอเลาะหูออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็วัด ตรงนี้ว่าเราจะเก็บเข้าเท่าไหร่ อย่างอันนี้นะคะ ก็ 1.5 ก็คือ แบ่งครึ่งนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้เราจะเก็บเข้าอยู่ที่ 1.5 ส่วนของขอบเอวตรงนี้นะ ทีนี้ค่ะ ส่วนของด้านล่างที่เป็นส่วนที่2 เราจะตีเกล็ดลงมานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันไม่สามารถตีเกล็ดขายาวลงมาแบบนี้ได้ เนื่องจากว่ามันติดไอ้แถบตรงนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นค่ะ เราก็จะต้องเลาะนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ค่ะ เลาะตรงนี้ค่ะ ออกหมดเลย ประมาณอย่างนี้ นะคะ พอเลาะเสร็จแล้วค่ะ เราจะตีเกล็ดนะคะ ให้มันไหลเข้ามาค่ะในช่องนี้ เกล็ดที่เราจะตีนะคะ เราก็จะไหลเข้ามาค่ะ แค่ตรงนี้แล้วก็หายไปเลย นะคะ พอหลังจากตีเกล็ดเสร็จแล้วค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บนะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ค่ะ ก็เลาะนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ ที่เป็นแถบตรงนี้ออกเท่าที่เราค่ะจะตีเกล็ดให้มันไหลเข้ามา ตรงนี้นะคะ เนี่ยตีเกล็ดตรงนี้ ไหลเข้ามา ที่เราจะตีเกล็ดตรงนี้ค่ะ คือมันจะต้องแบ่งครึ่งเนาะ 1.5 ค่ะ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ก็คือแบบเอามาแบ่งตรงนี้1ส่วน ตรงนี้1ส่วนนะคะ แล้วก็ตีเกล็ดลงมา พอส่วนที่2ค่ะ ถูกเก็บเข้าแล้ว ด้านบนถูกเก็บเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่ เย็บปิดนะคะ ตรงขอบเอวตรงนี้ กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะคะ งานก็จะออกมาสวยค่ะ แล้วก็ทรงไม่เสียด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ พอเย็บปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เอาหูนะคะ มาเย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้เองค่ะ ในการแก้ไขนะคะ